Find something you love to do. Do it every day. Be obsessed. Balance can come later.
เอา จบไปเหรอ ไม่ต้องสงสัยไปครับท่านผู้ชมครับที่ท่านผู้ชมดูอยู่เมื่อสักครู่นี้เป็นคลิปสมาชิกของ Steve Nash นะครับที่ผมเพิ่งอัพลงไปนะครับต้องบอกว่าเนื้อหาค่อนข้างดีทีเดียวสำหรับใครที่อยากดูนะครับแนะนำให้เก็บเงินนะครับวันละหนึ่งบาทนะครับแล้วก็จะได้ดูประมาณเกือบ ยี่สิบ คลิปแล้วมั้งตอนนี้ แล้วก็คลิปสมาชิกเนี่ยผมจะพยายามอัพลงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าดูตามตารางแล้วเนี่ยหลังจากนี้นะครับอัปเดต NBA เนี่ยจะมาแบบวันเว้นวันนะครับแล้วก็จะมีอาจจะมีแทรก behind the back บ้างนะครับส่วนพวกคลิปฟุตบอลเลยคือไม่มีแล้วผมก็มาเน้นตรงนี้เต็มที่นะครับอันนี้เป็นส่วนที่ผมอยากจะโปรโมทนะครับทีนี้คนที่ได้รับรางวัลจากคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับอันนี้ผมเนี่ยยังไม่ได้ดูเลยนะว่าใครจะได้รับไปแต่ว่าสำหรับสมาชิกนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งไปในกลุ่มก็แล้วกันนะครับเอาเป็นใครดีอ่ะเอาผมผมชอบคนที่ดูคลิปจบแล้วกันนะฮะเป็นคนนี้แล้วกันครับคุณธนพงศ์เนี่ยครับเก้าแปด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 เนี่ยนะครับยังไงติดต่อที่เพจ NBA Time ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ดูคลิปจนจบนะครับแล้วก็มีใส่เข้ามาให้ผมด้วยในตอนท้ายนะครับอันนี้คือเลือกแบบไม่รู้จักไม่ได้ลำเอียงไม่ได้อคติอะไรเลยนะครับคือใส่มาให้แบบตรงๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าหากว่ามีของกิจกรรมมาแจกอีกเดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมอยากได้แบบไหนอยากได้กางเกงหรืออยากได้เสื้อเออผมถามท่านผู้ชมก่อนอยากได้กางเกงหรืออยากได้เสื้อนะครับส่วนสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นสมาชิกนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูคลิป Steve Nash นะครับแล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับผมเนี่ยจะเลือกผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลอยู่ในนั้นก็แล้วกันนะครับมาดูข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับที่ผมเตรียมตัวมาตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนแล้วครับเพราะเมื่อคืนเนี่ยต้องบอกว่ามีข่าวมาประมาณช่วงตีสองผมกำลังเล่นเกมอยู่หันมาปุ๊บเฮ้ยทำไมมันแปลกๆวะเป็นข่าวไซออนก่อนหน้านี้ครับที่นิวออร์ลีนพีลิแกนไปแพ้กับทีม แอล เอ เลเกอร์เนี่ยทางด้านของไซออนได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าตัวเขาหลังจากนี้เนี่ยจะต้องเล่นให้ aggressive มากขึ้น จะต้องแบบว่ามีความพยายามตั้งใจเล่น ไม่อยากทำให้ทีมต้องผิดหวังนู่นนี่นั่นแต่โอ้อ่ะก็ถือว่าเป็นการที่แสดงความรับผิดชอบในฐานะของผู้นำทีมเพราะว่าฟอร์มเขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พอหลังจากนั้นได้ประมาณสัก สี่ห้า ชั่วโมงครับท่านผู้ชมครับก็มีข่าวหลุดออกมาครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวไซออนไม่ได้มีความตั้งใจขนาดนั้น เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางทีมนิวออร์ลีนพีลิแกนก็พยายามบอกไซออนแล้วครับว่าเฮ้ยไซออนช่วยคุมน้ำหนักช่วยแบบว่า diet อ่ะการกินอาหารการคุมน้ำหนักแล้วก็การไปวิ่งการไป train อะไรอย่างเงี้ยแล้วไซออนก็บอกว่าเรื่องมึง ไซออนบอกว่าไซออนไม่สนใจครับตรงนี้เป็นรายงานที่ค่อนข้างน่าสนใจบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวไซออนจะต้องเพรียวกว่านี้จะต้องเล่นได้ดีกว่านี้ คือกลายเป็นว่าไซออนเนี่ยสภาพร่างกายเนี่ยตอนปิดฤดูกาลแบบว่าดูผอมลงอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เริ่มเอาอีกแล้วเริ่มกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมอีกแล้ว ซึ่งตรงนี้นะครับแฟนๆที่อยู่ต่างประเทศก็บอกว่าเออถ้างั้นก็ช่างไซออนเถอะ คือในตอนนี้เนี่ยไซออนวิลเลียมสันเนี่ยไม่ได้เป็นดาวรุ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถึงแม้ว่าจะอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น แต่ว่าเขาอยู่ในลีกมาแล้ว ห้า ปี แต่ว่าอาจจะเป็น ห้า ปีที่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นลงเล่น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการอยู่ในลีกมานานขนาดนี้เนี่ยมันสมควรจะต้องเฉิดฉายได้แล้ว เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าตัวไซออนเนี่ยคือบุคคลที่เขามองว่าจะเป็นเลบรอนเจมส์คนต่อไปดูร่างกายดิ แล้วตอนมาเจอกับเลบรอนเจมส์ดูดิเลบรอนเจมส์อายุ สามสิบแปด จะเข้า สามสิบเก้า ในปีนี้ อีกไม่กี่วันเนี่ยเดี๋ยวเลบรอนเจมส์ก็ สามสิบเก้า แล้วเนี่ยแล้วดูเทียบร่างกายเลบรอนเจมส์ยังสามารถยืนระยะสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีกว่าไซออนอีก แล้วแบบนี้เนี่ยมันจะไหวเหรอมันมันไม่ไหว คนดูก็บอกเออช่างมันเถอะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีผู้เล่นดาวรุ่งที่น่าสนใจที่จะขึ้นมาแทนไซออนได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นจอร์แดนพูลแบบ หมายถึงจอร์แดนพูลเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงของแบบว่าปรับตัวอยู่ แต่ที่แน่คือจอร์แดนพูลคือสามารถเรียกกระแสคนดูได้อย่างแน่นอน <laughs> ไม่ไม่ใช่จอร์แดนพูลสิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือตอนนี้มีไทริสฮาริบตันครับที่ในตอนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มมาแรงที่อาจจะเรียกได้ว่าแรงที่สุดจนคือไม่ใช่แค่ฟอร์มการเล่นของส่วนตัวดีไงสามารถพาทีมชนะได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูผลงานการเล่น ผมเคยไปดูช่องหนึ่งเขาบอกว่าไทริสฮาริบตันไม่น่าไปได้ไกลหรอกนู่นนี่นั่นผมบอกอ๋อใช่เหรอวะผมก็ไม่ได้ดูผมไม่ได้ติดตามไงแต่ว่าพอมาปีนี้หุย อะไรวะมันมาดีจังวะ เพราะว่าตอนแรกที่เขาประนามกันนะครับว่าไทริสแฮมิลตันไม่น่าไปได้ไกลหรอก มันเป็นเพราะว่าแบบลูกชูมันโง่อ่ะอันนี้ผมบ่นเหรอ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจพูดให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ อันนี้ผมแค่บ่นๆกับตัวเอง อ่ะ มาดูครับท่านผู้ชมครับ นี่ สอง เกมล่าสุดครับท่านผู้ชมครับที่ไทริสแฮมิลตันเจอกับ สอง ทีมยักษ์ใหญ่ด้วยนะ จะเป็นบอสตันเซลติกแล้วก็มิลวกีบัคส์นะครับไทริสแฮมิลตันนะครับทำแต้มรวมกัน สอง เกมได้ ห้าสิบสอง แต้ม แล้วก็แอสซิสต์รวมกัน ยี่สิบแปด แอสซิสต์กับการเสีย turnover ศูนย์ครั้งครับ ไม่เสีย turnover เลยแล้วเปอร์เซ็นต์ field goal สูงมากอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนต่างก็ตกใจโอ้โหอินเดียนาเพเซอร์แม่งได้ของดีมามายังไงวะตอนแรกไม่มีใครสนใจเลยแล้วต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไทริสแฮมิลตันเนี่ยเปลี่ยนแปลงทีมแบบชัดเจนไม่ใช่แค่ในแง่ของผลงานการเล่นนะครับแต่ว่าเรื่องของภายในเรื่องของเคมีในทีมเพราะอย่างที่เราพอทราบกันดีก่อนหน้านี้ไมล์เทอร์เนอร์เนี่ยอยากจะ trade ออกจากทีมเคยประกาศแล้วว่าผมอยากจะไปอยู่เลเกอร์แต่เลเกอร์ก็หาดีลอะไรไม่ได้สักทีสุดท้ายพอได้ไทริสแฮมิลตันมาโอ้โหทุกอย่างเปลี่ยนแล้วทีเนี้ยคนก็เลยสงสัยว่าเอ้ยก่อนหน้านี้เนี่ยไทริสแฮลิเบอร์ตันเนี่ยเขาเป็นใครอะไรมายังไง แล้วทำไมก่อนหน้านี้เนี่ยทาง เอ็น บี เอ หลาย ๆ ทีมถึงไม่มีใครเลือกเขาเข้าทีมเลย ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูนะครับไทริสแฮมิลตันเนี่ยถูก draft เป็นอันดับที่ สิบสอง โดยทีม Sacramento Kings ก่อนหน้านี้ Sacramento Kings เองก็หวังไว้กับไทริสเหมือนกันแต่ว่าเหมือนอดใจรอไม่ไหวแล้วก็ไปปั้นเดียร์ฟ็อกแล้วก็เอาซาโบนิสมาแทน ซึ่งตัวนี้เป็นการ trade กันมา แต่ทีนี้ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าหากว่าเราย้อนไปดูในปีนั้นนะครับถูก draft อันดับที่ สิบสอง ใช่ไหมในปี สองพันยี่สิบ ในปีนั้นเนี่ย draft อันดับที่ หนึ่ง โดย Minnesota Timberwolves เนี่ยเป็นแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับซึ่งตัวนี้อ่าโอเค ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน แต่อันดับที่ สอง นี่แหละครับที่มันค่อนข้างที่จะปวดใจนั่นก็คือ Golden State Warrior ที่พวกเขาเลือกเจมส์ไวท์แมนและอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าเจมส์ไวท์แมนตอนนี้คือไม่น่าจะอยู่ใน เอ็น บี เอ แล้วมั้งน่าจะไปเล่นใน G League แล้วเนี่ยโอ๊ยล่าสุดอยู่ดีทรอยพิสตันจ้าพี่น้อง แต่อยู่ดีทอยมันก็มันก็เหงาอ่ะ ถือว่าเป็น bust ไหมหมายถึงว่าถือเป็นการ draft ที่ล้มเหลวไหมสำหรับ Golden State Warriors ถ้าถามผมนะ มันคือการ draft ที่ล้มเหลวครับ ก็คือไปไม่รอด แต่ว่ามาอยู่กับดีทอยเนี่ยผลงานก็ดีขึ้นนะเอออันนี้ผลงานดีขึ้นแต่นี่คือไม่นับไง เพราะถ้าหากว่าเลือก draft กันจริง ๆ แล้วเนี่ยในปีนั้นเนี่ยตัว Golden State Warriors เองก็อยากได้ไทริสฮาลิเบอร์ตันเข้าร่วมทีมเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าเขาก็เวทกันอยู่แล้วทีเนี้ยสุดท้ายตัดสินใจที่ไม่เอาฮาลิเบอร์ตันเป็นเพราะว่ามีทั้งเคอรี่มีอะไรอยู่ก็แบบ อยากจะเปลี่ยนแกนไหม เพราะถ้าหากว่าเอาไวส์แมนเข้ามาเลยเนี่ย อย่างน้อยมันก็เล่นร่วมกับพวกเคอรี่ได้ แต่ว่าไทริสแฮมิลตันถ้าเข้ามาตำแหน่งมันซ้ำกันไง มันก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อยที่จะ ลงตัวสักเท่าไหร่แล้วตอนนั้นคือ Warrior ต้องบอกครับว่าพวกเขาโลภพวกเขาต้องการที่จะคว้าแชมป์แล้วก็ปั้นเด็กใหม่ไปในตัวคือปกติแล้วเนี่ยถ้าทีมปั้นเด็กใหม่ rebuild ทีมเนี่ยคือผลงานการเล่นมันต้องโง่ไงแต่โจลาคอฟเจ้าของทีมบอกเลยครับว่าพวกเราเนี่ยนะ <laughs> จะเป็นทีมแรกเลยแหละที่จะสามารถทำได้ทั้งสองอย่างก็คือทั้งปั้นเด็กใหม่ rebuild ทีมใหม่เนี่ยปั้นปั้นใหม่แล้วก็คว้าแชมป์ได้ด้วยคือผลงานต้องดีด้วยนั่นแหละ สุดท้ายตอนนี้เป็นไงไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวแฟน Warrior มาด่าผม <laughs> รู้ๆกันอยู่วันนี้เพิ่งแพ้ โอ เค ซี มาด้วยโดนโอ้โหเดมอนกรีนขออนุญาตพูดแทรกนิดนึงตัวผมเนี่ยนะไม่ได้จะเชียร์ Warrior อะไรนักหนาหรอกแต่ว่าเกมมันสนุกสูสีแบบในช่วงต่อเวลาคือก่อนที่จะต่อเวลา Warrior จะชนะอยู่แล้วคือเคอรี่ยิงลงคือแบบ เดมอนกรีนเพื่อนมึงทำอะไรเพื่อนคืออยากจะเดินไปแล้วก็บอกว่ามึงตีฟาวทำไมในตอนนั้น Warrior นำอยู่สามคะแนนครับแล้วเหลือเวลาอยู่ประมาณ เจ็ดแปด วิใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูใหม่เดี๋ยวอ่ะเจมใส่ภาพมาให้ดูหน่อยให้คนดูเขาเห็นหน่อยเขาจะได้รู้นี่เหลือเวลาอยู่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด วินาที Warrior นำอยู่สามคะแนนบอลอยู่ในมือของเชตโฮมแกนที่ในวันนี้ยิงสามแต้มสี่ครั้งลงไปหนึ่งเป็นท่านผู้ชมท่านผู้ชมจะทำยังไงเอางี้ถามเจมเจมมานี่มานี่มานี่นี่เรานำอยู่หนึ่งร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสิบห้าเหลือเวลาอยู่สิบวินาทีคู่ต่อสู้ถือบอลอยู่เราจะทำอย่างไรครับติ๊กตอกติ๊กตอก
ตีฟาวล์เลย
เอาเดี๋ยว <laughs> ตีทำเพื่อ ตีทำเพื่อตีทำไมปล่อยเขายิงก็ได้
ผมไม่ให้ยิง
ทำไมอ่ะ
ผมไม่ชอบให้คนอื่นมาเล่นข้างหน้าผม
โอ้โห
ผมนักเลงครับผม
เออมึงกลับไปแพ้เถอะ <laughs> คือผมเห็นแล้วผมก็ปวดหัวคือตรงเนี้ยผมเข้าใจได้ว่ากรณีเนี้ยอาจจะเป็นเทคนิคได้ถ้าตีฟาวคือถ้าเรานำสามแต้มมาเหลือสิบวิแล้วเราไปตีฟาวแต่มันต้องเป็นการตีฟาวแบบสองแต้มถ้าสมมุติว่าเราตีฟาวสองแต้มเขาเนี่ยเขายิงลงสมมติต่อให้เขายิงลงทั้งคู่เนี่ยเราก็จะนำอยู่แต้มนึงแล้วเราจะเป็นฝ่ายครอบครองบอลอันนี้จะเป็นเทคนิคที่ถูกผมไม่แน่ใจว่าจะมารีบตีไทริสแฮมิลตันทำไมผมไม่เข้าใจผมก็งงเนี่ยถ้าหากว่าดูในภาพเนี่ยคือ Warrior ก็มีฟาวทีมแค่ครั้งเดียวเองมั้งแต่สมมติว่าจังหวะเนี้ยไม่ใช่จังหวะแบบ shooting foul นะเป็นจังหวะฟาวเฉยคือ โอ เค ซี ก็มีโอกาสตั้งเซตบอลใหม่กันอีกเหมือนเดิมอันนี้ผมเลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นความผิดพลาดในการสื่อสารหรืออะไรยังไงนะครับแต่ผมเข้าใจได้ว่าทำไมถึงต้องตีฟาวแต่มันต้องเป็นตีฟาวสองแต้มไงไม่ใช่ตีฟาวสามแต้มอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยแบบงงๆอ่ะอะไรอ่ะทำทำไมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนดูเนี่ยก็เข้ามาด่าเนี่ยเต็มเลยเนี่ยขอขอบคุณเดมอนกรีนสำหรับชัยชนะในวันนี้ผมน่ะชอบจริงๆสมแล้วที่เดมอนกรีนมีฉายาว่า donkey ไอลาโง่ด่ายับช่วงนี้คือเดมอนกรีนเนี่ยถ้าหากว่าเป็นแบบว่าช่วงวัยรุ่นก็คือเบญจเพสอ่ะคือทำอะไรก็ไม่ดียังไงก็โดนด่าอ่ะย้อนกลับมาที่ไทริสแฮมิลตันนะครับกับการ draft ของเขานั่นเองนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเลยมองว่าถ้าสมมติ Golden State Warrior draft ไทริสแฮมิลตันมาตอนนี้เนี่ยอาจจะเป็นผลดีกับทีมก็ได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเอาคริสพอลมาเพราะไทริสแฮมิลตันก็เป็น point guard ที่ดีมากก็คือตอนนี้เป็นฉายา point god คนต่อไปอ่ะเพราะว่าแบบแทบไม่เสีย turnover เลยแล้วเคอรี่ก็มาเป็นตัวยิงเหมือนตอนที่เอาคริสพอลมาถ้าผู้ชมคิดดูถ้าเปลี่ยนไทริสแฮมิลตันมาเป็นคริสพอลมันจะเป็นยังไง แล้วทีนี้มาดูอันดับ draft ในปีนั้นนะครับ อันดับที่ สาม คือลาเมโลบอลอันนี้โอเคเข้าใจได้ เพราะลาเมโลบอลก็เป็นตัวหลักของทีมแล้วก็แบบว่ามีแววอยู่แล้ว อันดับที่ สี่ ครับชิคาโกบูลครับ เอาแพทริกวิลเลียมส์มาแพทริกวิลเลียมเป็นตำแหน่ง power forward และตอนนี้ทีมชิคาโกบูลต้องบอกว่าขาดอยู่ตำแหน่งเดียวเลยก็คือ point guard คนที่คอยถือบอลให้กับทีมเพราะว่ามีแต่ตัวชู้ตตรงเนี้ยเขาก็เลยบอกว่า โอ้โห เป็นการตัดสินใจที่แย่มาก ไม่ควรเอามาอย่างยิ่งทำไมไม่เอาไทริสแฮลิเบอร์ตันซึ่งสาเหตุเดียวที่ไม่เอามาณตอนนั้นนะครับเขาบอกว่าไทริสแฮลิเบอร์ตันน่ะเป็นคนที่จ่ายบอลดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าชู้ตมันแปลกๆ ซึ่งตรงนี้นะครับล่าสุดไทริสแฮลิเบอร์ตันก็ออกมาบอกนะครับว่าจริงๆแล้วนี่มันเป็นปมของเขามาตั้งแต่แบบว่าอยู่ high school อยู่แบบมหาลัยเลยนะว่าเนี่ยชอบโดนล้อเรื่องลูกชู้ตแล้วตอนนั้นตอนที่เขามา draft เนี่ยเขาบอกว่าถ้าชู้ตแบบเนี้ยมันมีโอกาสโดนบล็อกได้ง่าย มันแบบจ่ายดีก็เข้าใจแต่ว่าแบบคือเขาไม่ได้คาดหวังการจ่ายบอลจากไทริสแฮลิเบอร์ตันณตอนนั้นเลยนะครับเขาไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นเขาคาดหวังแค่ว่าให้มาถือบอลเป็นคนจ่ายบอลดีสามารถสร้างสรรค์บอลได้ดี แต่ว่าไม่คาดคิดว่าจะจ่ายบอลได้ดีขนาดนี้ ในช่วงนั้นตอนที่ไทริสแฮลิเบอร์ตันกำลัง draft เข้ามาใหม่ๆคือเขามองว่าเป็น combo guard ครับคือเป็นการจ่ายที่แบบว่าจ่ายบอลได้แบบจ่ายบอลได้เฉยๆอ่ะนึกออกไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้ว point guard ต้องยิงได้เพราะช่วงนั้นเคอรี่แบบกระแสยิง สาม แต้มมันกำลังมาใช่ไหมในช่วงเมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วนั่นแหละเขาอยากได้แบบนั้น คือไทริสแฮลิเบอร์ตันมันเป็นอย่างนี้เว้ยคือมันจ่ายบอลดีมากกว่าชูตเขาอยากได้ point guard ที่ยิงได้แม่นกว่าก็เลยนี่แหละจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ชิคาโกบูลไม่เลือกไทริสฮาริเบอร์ตันอ่ะอันนี้ไม่เป็นไร bust ไปมาที่อันดับต่อไปอันดับที่ ห้า กับอันดับที่ หก ครับก็คือคลีฟแลนด์คาวาเลียร์กับแอตแลนตาฮอคซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวไทริสฮาริเบอร์ตันก็โทรไปหา สอง ทีมนี้เองเลยนะครับบอกว่าเออพี่ครับได้โปรดอย่าเลือกผมเข้าทีม ไม่ต้องเลือกกู เพราะว่าณตอนนั้น สอง ทีมมีผู้เล่นที่ต้องบอกว่าเป็น point guard ที่เยอะอยู่แล้วนะครับ อย่างคลีฟแลนด์คาวาเลียก็มีดาเลียสการ์แลนด์กับคอลลินแซกตันมันถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่ามี point guard ที่แบบว่าเป็นตัวหลักอยู่แล้ว คือตัว agent ของฮาริเบอร์ตันแล้วก็ตัวฮาริเบอร์ตันเองเนี่ยก็รู้อยู่แล้วครับว่าถ้ามา สอง ทีมนี้คือไม่ได้ลงเล่นแน่นอน อย่างแอตแลนตาฮอคส์ไม่ต้องพูดถึงครับ มีเทรยังที่เป็นตัวหลักอยู่แล้ว คือถ้าจะกูจะจะมาเล่น เอ็น บี เอ ถ้ากูมาเป็นสำรองพวกนี้คือกูไม่ได้ลงเล่นแน่นอน ก็เลยบอกว่าเออไม่เอา แล้วทีเนี้ยทีมที่มีความหวังก็คือทางด้านของนิวยอร์กนิกส์กับอันดับที่ เก้า ตอนแรกเนี่ยใครก็เชียร์ครับว่านิวยอร์กนิกส์ควรเอาฮาริเบอร์ตันไม่ว่าจะเป็นสตีเฟนเอสมิธหรือว่าคาเมโลแอนโทนีก็บอกว่าเอาเลยไอเด็กนี่มันมีของมันเล่นดี แต่นิวยอร์กนิกส์ก็แบบไม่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  ขอคิดดูก่อนเพราะว่าเราก็มีคนที่ชอบอยู่แล้วนั่นก็คือทางด้านของโอบิทัปปินโอบิทัปปินนี่ตอนนั้นนะนิวยอร์กนิกส์นะไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้ว แต่ก็บอกว่ากูจะเอาคนนี้ให้ได้ กูชื่นชอบหน้าตามันเหมือนกับคนเมืองกูอยากจะมาเล่น ขนาดว่าทีม Dallas Mavericks นะครับออกมาบอกนะครับว่า เฮ้ยนิวยอร์กนิกส์เลือกไทริสฮาริเบอร์ตันดี คือ Dallas Mavericks เองก็อยากได้ไทริสฮาริเบอร์ตันครับ คือ Dallas Mavericks มีสิทธิ์ draft อันดับที่ สิบแปดนะครับเขาคือแบบว่ากะว่าแบบคืออยากได้มาก กลัวโดนฉกไปก่อน ก็เลยมาคุยกับนิวยอร์กนิกส์บอกว่าเนี่ย draft ฮาริเบอร์ตันมานะ เดี๋ยวเราจะยอม trade ให้นะ เอาเจเลนบรันสันไปก็ได้เอาอะไรไปก็เอาสิทธิ์ draft อะไรไปได้อยากอยากแลกเลยนิวยอร์กนิกส์ก็แบบเฮ้ยจริงเหรอวะไทริสฮาริเบอร์ตันมันดีขนาดนั้นเลยเหรอวะสักพักวางสายลงคุยกันแป๊บหนึ่งโทรกลับไปหาดัลลัสบอกว่าไม่ผมจะเอาโอบิ วางสายทิ้ง <laughs> สุดท้ายเป็นไง ล่าสุดโอบิทัปปินก็มาเป็นเพื่อนร่วมทีมกับไทริสฮาริบตันอยู่ที่อินเดียนาเพเซอร์ไหนบอกว่าชอบมากไง ไหนบอกว่าดี สุดท้ายคือเก่านั่นแหละครับท่านผู้ชมครับก็เลยมาดูที่อันดับต่อมาครับอย่างวอชิงตันวิสาดครับวอชิงตันวิสาดตอนแรกโทรมาหาไทริสฮาริตันครับบอกว่าเฮ้ย ฮาริเพื่อน ตอนนั้นฮาริตันก็บอกเชี่ยใครเพื่อนมึงวะ ฮาริตันบอกว่าใครวะนี่วอชิงตันวิสาดเองเราอยากได้นายเข้าร่วมทีมฮาริตันก็แบบว่าเฮ้ยอะไรวะจริงเหรอพูดจริงเหรออะไรวะเพราะว่าวอชิงตันวิสาดเป็นทีมที่ไม่เคยพูดคุย ไม่เคยติดต่อ ไม่เคยเรียกไปซ้อมอะไรเลยนะครับไม่เคยเรียกฮาริตันไปเลยแล้วอยู่ดีมาคือฮาริตันก็บอกว่าผมก็งงเหมือนกันครับอยู่ดีมันมาได้ไง ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอผมอ่านผมไปดูมาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมรู้ไหมผมรู้สึกยังไง ผมก็เลยรู้สึกว่ากูรู้แล้วแหละว่าทำไมวอชิงตันวิสาดแม่งถึงเป็นทีมที่แบบว่าไม่เคยประสบความสำเร็จสักที มึงเลือกตัว draft มามึงอยากจะหยิบใครมามึงก็หยิบมาอย่างนี้เหรอวะแล้วสุดท้ายครับไทริสฮาริตันก็บอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวผมไปอยู่ทีมพี่ก็ได้ครับพอวางสายเสร็จปุ๊บวันประกาศครับวอชิงตันวิสาดครับเอาเดนดี้เอาวอจิมึงดูโดต้าไปหรือเปล่าเนี่ยเอาเป็นผู้เล่นจากอิสราเอลมาครับใครก็ไม่รู้เดนดี้เอาวลจ้าอะไรซึ่งไม่รู้คือแบบตอนนี้คือเป็นใครผมก็ยังไม่รู้จักเลยไทริสฮาริตันก็แบบเอาหน้าเหวอไปดิดังนั้นครับก็เลยมาที่อันดับต่อมาครับก็คือฟินิกซ์ซันครับซึ่งฟินิกซ์ซันก็บอกเลยครับว่าผมเนี่ยไม่ได้สนใจไทริสฮามิลตันเลยครับเพราะว่าผมมีเดวินบุ๊กเกอร์แล้วก็มีคริสพอลอยู่แล้ว คือตอนนั้นคริสพอลอายุ สามสิบเจ็ด ปีอยู่กับทางด้านของฟินิกซ์ซันเนี่ยพวกเขาก็มองว่าเออมันก็คงไปได้ดีแหละ แต่ว่ามึงไม่มองถึงอนาคตเลยเหรอฟินิกซ์ซัน แล้วเป็นไงคริสพอลตอนนี้มาอยู่กับวอริเออร์แล้วดูดิวอริเออร์เป็นไงนะตอนนี้ คือผมก็ไม่ได้โทษคน draft นะครับ เพราะที่ผมมาพูดเนี่ยคือมาพูดในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วมาพูดตอนที่ไทริสแฮมิลตันเนี่ยแบบว่ามีชื่อเสียงเริ่มเก่งขึ้นแล้วอย่างเงี้ยครับแต่ว่าณจุดนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรามองในอนาคตจริง ๆ แล้วเนี่ยยังไงซักคริสพอลก็ไม่สามารถยืนระยะให้กับทีมได้ถูกไหมครับ แล้วทำไมอ่ะตอนนั้นน่ะคือฟินิกซ์ซันมีทั้งเดนเดไอตันแล้วก็มีเดวินบุ๊กเกอร์ทำไมถึงไม่เอาไทริสแฮมิลตันมาเพราะไทริสแฮมิลตันคือใช่ไม่ได้เด่นเรื่องเกมชู้ตแต่เขาเด่นเรื่องการจ่ายไงก็มาถือบอลมาจ่ายให้กับไอตันแล้วก็เดวินบุ๊กเกอร์ไงอะไรอย่างเงี้ยหรือฟินิกซ์ซันคิดว่าเอาเดวินบุ๊กเกอร์มาถือบอลมันคิดว่ามันจะถือบอลได้เหรอมันอยากจ่ายแล้วตอนนั้นน่ะมันอยากยิงอย่างเดียวมันชอบโคบี้มันเพิ่งมาจ่ายบอลหลังๆนี่เองอันนี้ก็เลยเป็นความผิดพลาดของฟินิกซ์ซันอีกหนึ่งดอกไปและก็มาที่อันดับต่อมาครับอันดับที่ สิบเอ็ด ก็คือเดวินวัสเซลของซานอันโตนิโอสเปอร์ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ากลางๆครับเพราะว่าเดวินวัสเซลเนี่ยเล่นดีใครที่ไม่ได้ดูสเปอร์นะไปดูครับเดวินวัสเซลผมบอกเลยว่าเด่นกว่าทางด้านของวิกเตอร์เบมยามะไม่ได้เด่นกว่าหรอกมันเด่นคนละแบบแต่ถามว่าถ้าถามผมนะแบบดูในทีมอ่ะผมชอบครับผมชอบนี่แหละเดวินวัสเซลสุดแล้วไอเดวินวัสเซลเนี่ยผมมองเลยว่าอนาคตไกลอย่างแน่นอนครับแต่ว่าสเปอร์ตอนนี้ก็แพ้มาแล้ว สิบหก เกมติดโค้ชป๊อปพี่แม่งเอา draft อันดับหนึ่งผมมายำขนาดนี้ได้ <laughs> แต่เข้าใจได้ครับคือตอนเนี้ยเหมือนเขาพูดประมาณว่าแบบที่สเปอร์แพ้รัวๆเนี่ยเหมือนตั้งใจอยากจะแทงอยากจะเอาสิทธิ์ draft อีกสักปีหนึ่งคือตอนเนี้ยวิกเตอร์เก็บเลเวลไปก่อนนี่ทำยี่สิบแต้มยี่สิบ rebound แล้วไงเดี๋ยวตอนท้ายกูแกล้งแพ้เหมือนเดิมเนี่ยเขาว่าอย่างนี้เขาว่าและสุดท้ายครับมาที่อันดับที่ สิบสองนะครับก็คือสคราเมนโตคิงครับสุดท้ายเลือกไทริสแฮมิลตันมาก็มาเล่นเออก็โชว์ผลงานโอเคเล่นตามปกติอะไรอย่างเงี้ยครับกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่แต่ว่าสคราเมนโตคิงเนี่ยคือพวกเขาน่ะเหมือนกับว่าให้คำสัญญากับแฟนๆว่าว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องแบบว่า มาดีให้ได้ ปีนี้พวกเราจะเข้าเพย์ออฟก็คือไม่อยากเป็นทีมที่แบบว่าคอยสร้างทีมครับ อยากเป็นทีมที่แบบประสบความสำเร็จเร็วเลย แล้วทีนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเรามาดูนะครับ ตอนที่ไทริสแมตันอยู่กับสแคมโดคิงผลงานไม่แย่นะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ แต้มต่อเกม แอสซิสต์อยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า ครั้งต่อเกม แล้วเสีย turnover เนี่ยแค่ประมาณ สอง ครั้งต่อเกม ซึ่งถือว่าเป็นอัตราส่วนที่ดี แล้วเปอร์เซ็นต์ field goal ต้องบอกว่าดีนะครับ ความแม่นยำของไทริสแมตันอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเฉลี่ย สิบสามถึงสิบสี่ แต้มสำหรับเด็กปี หนึ่ง ปี สอง เป็น rookie เนี่ยถือว่ามีแววดีมีแววอร่อยเลย แต่นั่นแหละอย่างที่บอกไปครับสแครเมนโตคิงต้องการความสำเร็จอันรวดเร็วก็เลยเอาไป trade กับซาโบนิสมา แล้วซึ่งผมมองว่ามันเป็นการ trade แบบว่า win-win แต่บางคนก็บอกว่ามันไม่ได้ win ขนาดนั้น เพราะว่าอินเดียนาเพเซอร์ตอนนี้หลังๆที่ไทริสแมตันกำลังก้าวขึ้นมาเนี่ย มันดีตรงที่ไทริสแมตันสามารถเก็บผู้เล่นที่อยู่ในทีมให้ยังอยู่ได้ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกครับ ใครก็อยากจะออกจากอินเดียนาเพเซอร์แล้วเป็นทีมที่ไม่มีใครสนใจเลยไมล์เทอร์เนอร์อะไร เล่นดีแต่ถามว่าท่านผู้ชมดูไฮไลท์ในการเล่นของเขาไหมมีใครสนใจแบบจริงจังเป็นมีใครเป็นแฟนไมล์เทอร์เนอร์จริงๆไหมแบบติดตามดูไหมมีใครเป็นแฟนอินเดียนาเพเซอร์แบบติดตามดูแบบตั้งใจไหมน้อย แต่นับตั้งแต่วันที่ไทริสแฮลิเบอร์ตันเข้ามาครับอินเดียนาเพเซอร์เป็นทีมที่มีความน่าสนใจแล้วก็มีคนตามดูขึ้นเยอะเพราะอะไรเพราะมันดูสนุก เอางี้ผมต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะว่าผลการแข่งขันต่อให้เป็นทีมที่ชนะบ่อยแต่ถ้าเล่นไม่สนุกอ่ะมันก็ไม่มีคนดู อันนี้ผมขอพูดเปรียบเทียบคือมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะก็คือทีมมิลกี้บัคส์มิลกี้บัคมีทั้งยานิสมีทั้งเดมี่ลิลาร์ดท่านผู้ชมดูตอนนี้ท่านผู้ชมแบบอยากติดตามดูขนาดนั้นเหรอมันมันเป็นกระแสมันเป็นเอางี้มันเป็นทีมที่เป็นกระแสไหมเป็นทีมที่ popular ไม่ดูเลเกอร์เล่นแม่งอยู่ดีวันดีเล่นดีวันดีเล่นโง่ยังเป็นกระแสกว่าอีก วอริเออร์เล่นแพ้จะติดยังเป็นกระแสกว่าอีกนั่นแหละครับ นี่คือสิ่งที่อินเดียนาเพเซอร์ชนะใน trade นี้ก็คือไทริสแฮลิเบอร์ตันเป็นผู้เล่นที่ทำให้ทีมนั้นมีความน่าสนใจแล้วก็ entertain มากยิ่งขึ้น นี่แหละคือสิ่งที่แบบเหมือนได้เอางี้ได้ค่าการตลาดมากยิ่งขึ้น ได้คนดูมากยิ่งขึ้นนี่แหละคือสิ่งที่ได้มานะครับแต่อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นแค่ช่วงแบบว่าเล่นดีของไทริสแฮลิเบอร์ตันเท่านั้น เราก็เห็นแล้วหลายคนเล่นดีเหมือนจอร์แดนพูลไหมเล่นดีเล่นดีเล่นดี วันมันจะตกมันก็จะตกได้ นี่คือสิ่งที่เดเมียนลิลาร์ดออกมาให้คำสัมภาษณ์หลังจากที่มิลวอกกี้บัคส์แพ้กับอินเดียนาเพเซอร์ด้วยนะครับว่าอยากจะฝากถึงไทริสแฮลิเบอร์ตันนะครับว่า stay humble ก็คืออย่าได้เหลิงไป ชีวิตคนเรามันมีขึ้นแล้วมันมีลงเคยฟังเพลงพี่บอยโกสิยพงษ์หรือเปล่า นี่เดเมียนลิลาร์ดพูดอย่างนี้เลย ตอนนั้นผมซื้ออัลบั้มมาครับ อยู่ที่บขสซื้อมาปุ๊บแม่งเอ้ย เป็นของปลอม <laughs> เดเมียนลิลาร์ดโดนหลอกขายว่ะนั่นแหละเดเมียนลิลาร์ดบอกว่าเขาเคยผ่านจุดนี้มาก่อน แต่ถามว่าเขาไม่ได้เกลียดไทริสแฮลิเบอร์ตันนะ เพราะว่าที่นักข่าวต้องถามอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าตอนที่ไทริสแฮลิเบอร์ตันยิงลูกแบบสำคัญให้ทีมอินเดียนาเพเซอร์ชนะมิลวอกกี้บัคส์เนี่ยไทริสแฮลิเบอร์ตันทำท่านี้ครับทำท่าส่องนาฬิกา ซึ่งเหมือนเป็นการล้อเลียนเดเมียนลิลาร์ดเพราะเดเมียนลิลาร์ดชอบแบบว่า Dame time แล้วไทริสแฮลิเบอร์ตันมามองนาฬิกาแบบนี้แบบประมาณว่าแบบ What time is this my friend มันเวลาอะไรครับเพื่อนนั่นแหละซึ่งตัวเดเมียนลิลาร์ดบอกว่าเขาไม่ได้ติดใจอะไรเรื่องนี้มันก็เป็นช่วงเวลาที่แบบเออเขาแสดงความดีใจมันก็แบบทำได้ แล้วเขาก็ respect นะ ก็คือไทริสแฮลิเบอร์ตันเป็นเด็กที่เล่นดี เขาไม่ได้แบบไปว่าอะไร แต่ว่านั่นแหละ ถ้าอยากจะพูดในฐานะของรุ่นพี่ที่เตือนรุ่นน้องก็คือว่า stay humble หน่อย อย่าเหลิงมากนัก แต่ผมเชื่อนะในใจลิลลาร์ดก็แบบแม่งเอ้ยอย่าให้กูเอาคืน <laughs> เอาจริงๆมีมุกไซออนว่ะแต่อัดคลิปมาแล้วจะสามสิบเอางี้มุกไซออนเดี๋ยวไว้ว่าคลิปหน้าแล้วกันเตรียมมาตั้งแต่เมื่อคืนอุตส่าห์จะเทียบไอ้เจมกับตัวไซออนบ้าเอ้ยเกือบแล้วท่านผู้ชมเกือบแล้วผมเกือบเป็นหมาแล้วด่าเดมอนกรีนซะเยอะเลยจริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับณตอนนั้นที่เดมอนกรีนตัดสินใจตีฟาวเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาฟาวทีมไปแล้วสี่ครั้งแต่ที่ท่านผู้ชมเห็นก่อนหน้านี้ที่มันเป็นว่าทีมวอริเออร์ขึ้นฟาวแค่หนึ่งอ่ะคือแม่งทีมงาน เอ็น บี เอ น่าจะใส่ผิดท่านผู้ชมดูเหลือเวลาอยู่แปดวิตอนแรกเห็นไหมฟาวหนึ่งเสร็จปุ๊บพออเล็กซานเดอร์โดนตีฟาวปุ๊บมันเด้งขึ้นมาเป็นสี่เลยว่ะ <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าจริงๆแล้วการตัดสินใจของเดมอนกรีนเนี่ยมันถูกต้องแล้วครับเพียงแต่ว่ามันดัน มาเป็น shooting foul ถ้าเป็นฟาวปกติอ่ะอันนี้ถูกต้องตามเทคนิคแล้วครับถูกต้องตามเทคนิคแล้วผมขอโทษแฟนวอริเออร์ผมขอโทษเดมอนกรีนผมขอโทษแฟนชาวไทยและแฟนชาวลาวแล้วก็ชาวเวียดนามแล้วก็ชาวไทยที่อยู่ญี่ปุ่นกับอเมริกาอีกนิดหน่อยที่ผมเมื่อกี้ดันออกตัวแรงถือซะว่าเมื่อกี้ไม่ใช่กำพลพูดเมื่อกี้เป็นเป็นไอ้เจมพูดก็ได้